สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูหมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องรุ่น Range Rover EVOQUE SD4 นะครับ ปี 2012 นะครับ เลขตัวถังเราต้องถอดเบาะ ออกก่อนนะครับ โดยเวลาถอดเบาะให้ถอดจากสองข้างมุมนู้นด้วยแล้วก็มุมนี้ด้วย เวลาถอดก็ถ่างออกนะครับ เพื่อให้ล็อกเขี้ยวมันออก แล้วเวลาดึงออกก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะมันจะมีแง่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตอนจะดึงออกใช่ไหมครับแล้วก็ดันออกก่อนแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมานะครับ เลขตัวถังเราก็มันจะมีผ้าตรงนี้บังอยู่นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ เนี่ยข้างในนี้แหละครับ นะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ ต่อไปเลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงหน้าเครื่องนะครับ อยู่ต้องอยู่บอกว่าอยู่ซ้ายเครื่องเขาสายพานอยู่ซ้ายนะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าผมต้องถอดแผงออกนะครับนะถอดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถอดออกมานะครับ มันก็จะอยู่ตรงระหว่างได มอเตอร์สตาร์ทนะครับ มอเตอร์สตาร์ทที่ผมชี้ไปเนี่ย เลขเครื่องมันจะอยู่ตรงนี้พอดีครับที่มือผมชี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับต้องเอาไฟฉายส่องหรือไม่ก็กล้องงูส่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเบื้องต้นมันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่าผม กว่าจะส่องได้นะครับ ต้องใช้เวลาพักหนึ่งนะครับผม หานี่ก่อน เอากล้องงูเจอแล้วครับ สักครู่นะครับ มันต้อง จริงๆก็ทำงานถ้ามีใต้ท้องก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ผมจะขออนุญาตส่องไปนะครับสักครู่นะครับ ผมจะนอนทำคนเดียวนะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยครับที่มาอ่านดูคลิปทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่ากว่าจะ <coughs> ทำคลิปวิดีโอให้ได้ก็ต้องให้ผู้ชมได้รู้เข้าใจจริงๆว่าเลขเครื่องเขามันอยู่ ตรงที่ผมไฟส่องไปข้างในนี่นะครับเนี่ย นะครับ พอส่องไปแล้วใช่ไหม โอเคประมาณนี้แหละครับเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวจะให้ดูจากกล้องงูนะครับสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่ต้องหาทำเลดีๆลูก คุณผู้ชมจะได้เห็นจริงว่ามันอยู่ตรงนี้บางทีมันบอกกันยากครับ เราต้องให้เขาเข้าใจด้วยนะครับบางที ผมพยายามทำคลิปให้ได้ ให้ลูกค้าเข้าใจมากที่สุด เดี๋ยวผมจะเอากล้องงูมาอยู่ตรงนี้ ลูกค้าจะได้เห็น ผมจะตั้งกล้องไว้ หาที่ตั้งก่อน สักครู่นะครับ หาที่พิงไว้โอเค ตรงนี้นะเดี๋ยว ผมเอากล้องงูมาเห็น โอเค ก็ที่เดิมนะที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ย ก็มันก็จะอยู่ตรง เราเห็นมอเตอร์สตาร์ทตรงนี้ใช่ไหมนี่ มอเตอร์สตาร์ท สักครู่นะครับ เนี่ยมอเตอร์สตาร์ทนะครับเนี่ยดำๆ โอเคทีเนี้ยมันก็จะหันหน้าเข้าหาเครื่องเวลาเราดูก็ ดูจากกล้องงูนี่เห็นไหมมันจะเป็นสนิมสนิมหน่อย นี่ เนี่ยแหละครับเนี่ยเลขเครื่องเขา เนี่ย เอาโซเน็กฉีดเอาผ้าเช็ดหน่อยมันจะเห็นชัดนะครับโอเค ก็อยู่เนี่ยแหละเนี่ยแหละ ชัดเจนแจ่มแจ้ง เนี่ยเลย นะฮะ ก็ ใคร ยังหาไม่เจอหรือ อยากแบ่งปันข้อมูลดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ